จิตวิญญาณดั้งเดิม จิตวิญญาณดั้งเดิมเป็นรากฐานของชีวิต หากจิตวิญญาณดั้งเดิมของบุคคลนั้นดับไป ก็เท่ากับความตาย พลังเวทมนต์ของแม่นางสองต้องดูดซับวิญญาณดั้งเดิม เจ้ามองข้าแบบนั้นทำไม ก็เจ้าน่ารักขนาดนี้จะไม่ให้ข้ามองได้อย่างไร พูดมากอยู่ได้ แม่นางสองระวัง ข้าบอกเจ้าให้ระวังไง อืม ข้าเข้าใจแล้ว เสี่ยวเจิน วันนี้มีเหล่าศิษย์ของสำนักในเมืองเฮ่อเฉิงมาด้วยไม่ใช่หรือ เหตุใดเจ้าถึงไม่ให้เหล่าศิษย์พวกนั้นแสดงฝีมือ จื้อชาหัวหน้าเผ่าหมาป่า หรือเป็นเพราะว่าเจ้ากลัวเด็กๆพวกนั้นจะมาตายที่นี่ แสดงฝีมือ พวกเผ่าหมาป่ามันต้องการให้ศิษย์ของสำนักออกไปต่อสู้ ข้าสงสัยว่าท่านนายพลเซียวจะยอมทำตามนั้นหรือไม่ ไร้สาระ พวกสัตว์ป่าเพียงไม่กี่ตัว ทำไมต้องให้ท่านนายพลเซียวตัดสินใจด้วย หุบปาก ที่นี่เป็นค่ายทหาร จะทำการรบก็ต้องให้ผู้บังคับบัญชาเห็นชอบ จือชา เจ้าไม่ต้องมาเล่นลิ้น ข้าไม่ยอมให้เด็กๆพวกนั้นต้องมาเสี่ยงตายแน่ ดี ถ้าเช่นนั้นก็มาเริ่มกันเลย คืนนี้พวกเจ้าจะต้องตายอยู่ที่นี่ เข้ามา ข้าจะจัดการไอ้พวกมนุษย์น่ารังเกียจพวกนี้ให้หมด ท่านแม่ทัพให้ข้ารับมือเอง ระวังตัวด้วย ขอรับ แม่ทัพเซียว ทั้งที่กองทัพของเราสามารถเอาชนะได้ แต่เหตุใดถึงต้องส่งคนไปประลองด้วย เพราะสายเลือดของจักรพรรดิอยู่กับเผ่าหมาป่า ว่าอย่างไรนะ สายเลือดของจักรพรรดิ ใช่แล้ว ดังนั้นวิธีการที่ดีที่สุดคือการเอาชนะการท้าทายของพวกเขา ถ้าหากเราแพ้ เขาจะเอาสมบัติของเมืองเฮ่อเฉิงสามประการ มิฉะนั้นสายเลือดของจักรพรรดิก็จะ แต่สมบัติทั้งสามประการของเมืองเฮ่อเฉิงก็เสียไปไม่ได้ ดังนั้นการประลองครั้งนี้สำคัญมาก ไปลงนรกซะ ตายซะเถอะ อะอะไรกัน ท่านแม่ทัพข้าข้า เจ้าไปพักก่อนเถอะ คือฮ่าฮ่าฮ่า เผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่มีอะไรนอกจากความอ่อนแอ พวกเจ้า มันก็เหมือนลูกแกะที่ไม่มีทางสู้ มัวเมออะไรของเจ้า คิดจะลอบโจมตีข้าหรือ เขาเป็นสมาชิกในบัญชีรายชื่อสีดำของสำนัก อยู่ระดับสวรรค์ชั้นที่ห้า น่าเสียดายที่เขาอ่อนแอกว่าหมาป่าปีศาจนั่นเล็กน้อย กล้ามากที่คิดจะใช้มือเปล่ารับดาบของข้าจงตายซะเถอะ เจ้าแน่ใจหรือ ไม่จริง อ่อนแอ อ่อนแอเกินไป อีกครั้ง แค่นี้เองหรือ ไปลงนรกซะ ข้าว่าพวกเจ้ารีบไสหัวออกจากเมืองเฮ่อเฉิงจะดีกว่า พวกข้าจะได้ไม่ต้องเปลืองแรง เจ้ามันก็แค่สัตว์เดรัจฉาน อะไรกัน แม่นางเซียวไม่ต้องกังวล ข้าซูจิ้นหลิงจะช่วยท่านแม่ทัพเซียวขับไล่สัตว์ร้ายพวกนี้ออกจากเมืองเอง สู้สู้ จะมากี่ตัวผลลัพธ์มันก็ไม่ต่างจากเดิมหรอก เจ้าแน่ใจหรือ อาวุธวิเศษ คิดไม่ถึงว่ามนุษย์อย่างพวกเจ้าไม่เพียงแต่จะลอบโจมตีแต่ยังใช้อาวุธวิเศษด้วยช่างไร้น้ำยาจริงๆอย่างว่าเผ่าหมาป่าของพวกเจ้าป่าเถื่อนไร้อารยธรรมไม่รู้จักใช้สิ่งของที่ล้ำค่าเช่นนี้ หยุดพร่ำแล้วมาเป็นอาหารให้ขวานของข้าซะ เข้ามาเลยไอ้พวกโง่ เคล็ดวิชาลับระดับแผ่นดิน ข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆ ซูจินหลิงเจ้าทำได้ดีมาก พาครึ่งเจ้าหมาป่านั่นได้อย่างง่ายได้เลย อือเออ มีความสุขตอนนี้มันยังเร็วเกินไป หลางเฟิง หากข้าจัดการกับเจ้าได้ก็คงไม่มีใครกล้าขึ้นประลองอีกสสสวรรค์ชั้นที่เจ็ด ตายซะ นะนะนี่มันบ้าอะไร